นี่เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งอยู่บ้านว่าเขามีผักอย่างนี้
หลายอย่างเลย
หลายอย่างเลย เพราะว่าช่วงเช้ายายมาเก็บไปก็ ผักสลัด เดี๋ยวผมก็ช่องสีน้ำดิ Channel จ้า มากันน้องกิบเต็มคือเก่ามื้อนี้สิมาเก็บผักไปให้ลูกค้าเนาะค่ะเนาะผักกาดหอมจ้า
<laughs> อืม
อ้าวลุยเลย
อาทิตย์ก็เก็บ ปะ อืม
อ่ะมา
ไปนี้
อ่ะป้าไปเก็บน้องกิบเต็มเป็นคน
อืม อืม
ถือ เนาะจ้ะเนาะ
อืม
นี่ผักกาดหอมต้นสวยๆกรอบกรอบเนาะจ้ะเนาะ
กรอบ
อ่ะน้องกิบเต็ม
กรอบมาก
เก็บเก็บเก็บ ค่ะตะกี้ก็ติดใจเนาะจ้ะเนาะ เอาไปวางไว้ในกระสอบก่อนเด้อจ้า
ใช่
เก็บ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 
อุ้ย
เก็บดีๆ จ้ะ ทำเวลาแน่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ทำแล้วเนาะค่ะว่าจะเอาน้องวัวน้องควายเขาคอกแล้วเนาะค่ะเนาะ สวยๆเลยจ้า
สวยเลยแต่ที่เราเคยเก็บเนี่ย
ไปแล้วยังเหลืออีกเยอะเลย
ข้างบนด้วย
ขบวนก็มีเนาะ
ถ้าเรียงเหมือนเดิมเลย
ไปแล้ว
ตรงไหนที่ถอนไปก็ขึ้นยากเห็น
เก็บทางไหนก่อนดีเนาะ
คิดไม่ออก เยอะไป
เก็บไปอย่างนี้แหละเก็บเป็นนั่นไปเลย
เก็บ
หน้าๆไปอ่ะ
เก็บงามไป
ลองกินเต็มอยากกินก็ส้มตำอีกบ่
โอเคโอเค
ส้มตำนี่แซ่บๆมันติดใจแล้ว
ติดใจเลย
เพิ่นอากาศเพิ่นเย็นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ขึ้นดี อากาศหอมของเรา ผักสลัด สวยเลย
อืม
ยายเพิ่นก็ได้พักไปหลายอย่างเลยแหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่บ้านนำเนาะ
อืม มีแต่ผักกาดหอม
ว่า อยู่บ้านน่ะมีผักหยังแหน่เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งอยู่บ้านนำว่าเขามีผักหยังแหน่
หลายอย่างเลย
หลายอย่างเลย เพราะว่าช่วงเช้ายายมาเก็บไปเพราะว่าผักสลัดเนี่ย จะเก็บใหม่ๆสดๆเนาะน้องกิติมเนาะ
ยายบอกว่าตื่นตั้งแต่7 โมงเช้ามาเก็บ
ใช่แล้ว
ตื่นเช้ามาก กลัวไม่ทัน ถ้าช้าไป
เก็บสายไม่ได้นะ
แล้วแดดจะส่อง
ผักสลัดเฮาเนาะค่ะเนาะเก็บยังกังเว้นก็บ่ได้เนาะค่ะเพิ่นสิเหี่ยว เฮาก็ต้องมาเก็บเพิ่นตอนคำว่าตอนเช้าก็คือคำกันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
ตอนเช้าเช้า
เก็บกลางวันไม่ได้ ร้อนมากกลางวัน
ร้อน วันนี้ร้อนมาก
เนี่ย มันจะเป็นลมแล้ว
ขนาดอยู่ในร่มหนึ่งแดด
ใช่แล้ว
โอ้โห
เอาถือไว้
โอเค
นี่หลายๆหรอบ่
เจอละ
เก็บไปแบบนี้เลยบ่ แบบนี้เลยเนาะ
<laughs> ตรงไปเลย
ต้นหอมนี่เหลือได้นี่ก็เลยเก็บ เอามาจิ้มไปเป็นเลย ยายไม่เก็บออกเนาะ
โอเค โอเค สวยๆเลย ระวังเหยียบผักกาดหอมข้างหลังนะฮะ
สงสัยยายไปถ่ายอยู่บ้านแล้ว
ใช่แหละ ยายทำผักร้อนแล้วมั้ง ยายไม่ได้ทำอย่างอื่น
อุ้ย
อะไร
กรอบกรอบ
กรอบสิ
กรอบกรอบ
กรอบมาก มา ว้าว
โอ้ย หล่นซะ โอ
แตก้
ผักที่ยายเก็บมามื้อเช้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
7 โมงเช้า
กวางตุ้งเนาะค่ะเนาะกับต้นหอมค่ะ ยายเพิ่นกำลังมัดอยู่ต้นหอมกะ
ผักขมด้วย
มัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเนาะยายเพิ่นกำลัง
ผักขมด้วย
ท่านไหนมาดอกหลังมาที่
ล้างผัก บอกว่าเดี๋ยวมัด
ตุ้ง
บ่
กวางตุ้งน้ำเนาะค่ะเนาะยายเก็บมามื้อเช้าเนาะค่ะ
แล้วผักสลัดที่เราเก็บผัก
นี่ค่ะ
เดี๋ยว
สลัด
นี่ค่ะ
มื้ออื่นจะถ่าย
กวางตุ้ง
กินแกง
แล้วก็ผักนอก
แกงตาย
ผักหนอก
พอหนอกับหนึ่งพอยากกินแล้วเด้อกูเผาแห้งกูบ่ได้
ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกนี่ก็ผักโหมเนาะจ้ะเนาะค่ะยายเก็บมามื้อเช้าเนาะหนอกกินเต็มเนาะ
ผักขม หอม
อันนี้เมื่อเขาเก็บมาเมื่อกี้ผักกาดหอมเนาะค่ะ นี่ค่ะ เล็กๆน้อยๆในสวนเนาะค่ะเนาะเหลือกินก็ขายค่ะ
อืม
ผู้ใด อยากให้เพิ่นกินเพิ่นก็บ่อยาก <laughs> บ่ต้องกินเต็ม
กินบ่หมดกินบ่หมดจะขาย
กินบ่เบิดก็ขายเนาะค่ะบัดนี้อันมาในทางเนาะค่ะเนาะ เขาก็ถามเขาว่าเอาผักบ่
เอาผักสลัดไหม
เขาก็ว่าบ่เอาอันเนี้ย
เอาผักก็ แอล
ก็เขาก็นึกว่าเขาขายบ่เขาก็ว่าเขาใส่เพิ่นกินซื่อๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
ไอ้ที่ซื้อไว้แห้งคนเลย
นี่ค่ะ <laughs> บ่ให้กินซื่อๆแล้วเพิ่นว่าเอาใครจะพาเอาบ่
ผู้ใด
นี่
อันเนี้ย
ล่ะมันคน บอกคนบ่กินผัก
ก็
ยายคุมตัว
เพิ่นก็บ่อยาก โอ้ยเพิ่นบ่ฮู้ว่าผักเขานี่กรอบเนาะค่ะเนาะผักเขานี่ค่ะเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่เคยกิน
คนบ่ฮู้กินผัก คนบ่ฮู้ แต่ฮู้มันสิเหลือ
ค่ะเพิ่นบ่เคยกินก็ได้ผักสลัดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะอยู่หลังบ้านเขาเองแหละจ้ะลูกไก่กำลังแต่นี่ค่ะหากินอาหารเนาะค่ะเนาะเขาก็มามัดอยู่หลังบ้านนี่แหละจ้ะนี่ค่ะ
ยาย
นี่ค่ะ
ทำไมต้นหอมมันหงิกอะ
ตัวใบที่เอาไป
นี่ค่ะ
ให้ยายแสงกินไป
ว่าสิมัดอยู่สวนพุ่นก็
เอาไปให้ยายแสงที่ใบที่
มีเวลาเนาะค่ะเนาะลัดน้องวัวน้องควายเบิดมือเบิดเว้นเนาะจ้ะนี่ค่ะ
ไปยายแสงก็ได้
ยายบอกให้เอาไปให้
นี่ค่ะ
ให้ยายแสงทำกับ
มาน้องกินเต็มเขาก็มาหอดบ้านไปที่เรียบร้อยละมาเบิ่งยายเพิ่นมัดผักเรียบร้อย
ข้าว ให้ยายแสงกินกับข้าวให้กับข้าว
เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยออกไปขายเนาะให้ลูกค้าต่อไปเอามาหาจบคลิปก่อนจบคลิปฝากยังเนาะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องพุทธเกษตร Homdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
กำนันใหญ่
จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ